ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นกับ 48 นาทีนะครับ ก็วันนี้คู่ที่เลือกมาเนี่ยอยู่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ จะลงทำการแข่งขันในเวลาประมาณตี 2:45 นาทีนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างสวิตเซอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเซอร์เบียนะครับ ก็ราคาล่าสุดนะครับ ราคาล่าสุดเนี่ย ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นต่อที่ครึ่งควบลูก-5เต็มตัวนะครับ ก็จะมีบางบอร์ดบางโต๊ะนะครับที่เป็นครึ่งลูก บวก10นะครับ ครึ่งลูกขาวครึ่งลูกบวก10นะครับ ทีนี้ถามว่า ด้วยสถานการณ์ของสวิตเนี่ย มันเล่นแบบ ไม่มีอะไรต้องห่วงละ <laughs> ไม่มีอะไรต้องเสียไปกว่านี้อีกละ เพราะงั้นเนี่ยก็จะกล้าเปิดเกมเข้าหานะครับ เพราะว่าวันนี้เล่นในบ้านด้วย แล้วก็ เราไปดูตารางคะแนนกันเนี่ย จะเห็นว่าสวิตเซอร์แลนด์ลงเล่นในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ย 4 เกมยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ถึง 3 ที่สำคัญเนี่ยยิงได้แค่ 3 ประตูและเสียถึง 10 นะครับ มีแต้มเดียวนะครับ ในขณะที่เซอร์เบียนะครับก็ 4 เกมเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 2 เสีย 5 นะครับ ก็ทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างเกมลุกเนี่ย ไม่เอาไหนนะครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่าไม่เอาไหน แต่อย่างที่ผมบอกอะว่าสวิตเนี่ย มันไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปแล้ว เพราะงั้นเนี่ย เล่นเพื่อเรียกศรัทธาเล่นแบบเต็มที่เล่นแบบ นะใช่ไหม อารมณ์มันเหมือนแบบ เพื่อ ดึงศรัทธาแฟนบอลกลับมา แล้ววันนี้เล่นในบ้านน่ะผมมองว่า ถ้าเทียบกันที่โอกาสเทียบกันที่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ยังไงสวิตก็ดูเหนือกว่านะครับ ก็ดูเหนือกว่า ไม่รู้แหละนักเตะเจ็บนักเตะไม่เจ็บอะแต่ว่า เชื่อว่าวันนี้หน้าที่ สวิตมันจะเล่นเหยาะแหย่นะคงไม่ใช่นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่จังหวะโอกาสและก็ดวงแล้วว่าสวิต จะทำได้ไหม แต่ว่าเรียกว่าวันนี้ น่าจะเต็มเหนียวนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่สวิตตอนนี้ 71 อยู่เซอร์เบีย 29 นะครับ คู่นี้เจอกันมาใน รายการทัวร์นาเมนต์สำคัญเนี่ย 3 ครั้งนะครับ ใน World Cup เนี่ยสวิต เอาชนะเซอร์เบียได้ทั้ง 2 เกมนะครับ แล้วก็ ชนะไป 2-1 ชนะไป 3-2 นะครับ ก่อนที่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนัดแรกที่สวิตบุกไปเยือนเซอร์เบียเนี่ยก็บุกไปแพ้มา 0-2 นะครับ ก็เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ โอกาสที่สวิตจะยิงประตูได้เนี่ยผมว่าเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าดูกันที่ fixed odds นะครับ Fixed odds ตั้งแต่สตาร์ทยันล่าสุดเนี่ยผมมองว่า มันค่อนข้างให้น้ำหนักไปที่สวิตนะว่าจะยิงประตูได้นะครับ ว่าจะยิงประตูได้และที่สำคัญเนี่ย handicap มันไหลขึ้นด้วยแต่จริงๆอ่ะมันคือราคาเดียวกันเพื่อนๆ ครึ่งบวก10กับครึ่งควบลูกลบ5เนี่ยมันคือราคาเดียวกันแหละแต่ว่าแนวโน้มมันดีกว่าเท่านั้นเองเห็นไหม จริงๆอ่ะถ้าณราคาตอนนี้บางโต๊ะเขาให้เลือกเลยครับว่า คุณชอบครึ่งบวก10หรือคุณชอบครึ่งควบลบ5เลือกได้เลยนะครับ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าคุณเลือกครึ่งบวก10เนี่ยคุณลงทุน11บาทคุณได้แค่8บาทอยู่แล้วนะครับ ใช่ไหมถ้าเล่น สวิตนะ หรือคุณจะเลือกครึ่งควบลบ5ล่ะอันเนี้ย คุณได้เต็มก็จริง10ได้10ก็จริง แต่ว่ามันบีบให้คุณต้องชนะ2ลูกไง ช่วงห่างอ่ะ ใช่ไหมช่วงห่างอ่ะต้อง2ลูกบวกถ้าคุณ ชนะแค่เฉือนคุณจะได้แค่ครึ่งเดียวน้ำก็อันเนี้ยลง10ก็ได้แค่5บาทใช่ไหม แต่อันเนี้ยลง11บาทได้8บาทนะครับ อันนี้คือ รายละเอียดของราคานะครับ ทีนี้ ถามว่าถ้าดูจากราคาเนี่ย มันค่อนข้างสูสีแหละนะครับมันค่อนข้างสูสีแหละแต่ว่า เหตุผลที่ผมพูดไปข้างต้นน่ะมันเอื้ออำนวยให้สวิตต้องเอาต้องสู้ ต้องบี้ต้องเรียกศรัทธาคืนมานะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้ารอบแล้วอ่ะ ผมมองอย่างนี้นะ ผมมองอย่างนี้ ถ้าไปดูในเรื่องของ เรทตัวอื่นน่ะมันไม่ได้โดดเด่นนะครับมันไม่ได้โดดเด่นไม่ว่าจะเป็น double chance การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ยโอเคละเซอร์เบียมันเป็นรองนะครับ เซอร์เบียมันเป็นรองแต่ว่า ถามว่าสวยไหมก็ไม่ได้สวยที่สุดนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้สวยที่สุด แล้วก็ correct score ผมมองว่าสวยนะ ผมมองว่าสวยนะสำหรับสวิตอ่ะ สำหรับสวิตอ่ะ คือถ้ามันมี 1x2 เนี่ยนะ แพ้นี่เจ้าบ้านชนะใช่ไหมทีมเยือนชนะอันนี้เสมอเนี่ย ผมมองว่า โอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะ เนี่ยมีแค่2ตัวนี้เชื่อได้ว่าเซอร์เบียไม่มีโอกาสบุกมาชนะน้อยมาก คือถ้าเซอร์เบียยิ่งแต่ว่าด้วยเกมอ่ะ ด้วยเกมด้วยคะแนนอ่ะอันนี้ผมขออนุญาตลบนะด้วยเกมด้วยคะแนนเนี่ย มันบีบให้เซอร์เบียต้องแลก มายื้อแต้มหนึ่งไม่มีความหมายเซอร์เบียต้องแลกนะครับ เพื่อที่จะไล่เดนมาร์กแล้วไปหวังพึ่งให้สเปนเนี่ย บุกไปเอาชนะเดนมาร์กนะครับแล้วตัวเองก็จะมีลุ้นในนัดสุดท้ายใช่ไหม เพราะว่าถ้าเซอร์เบียชนะได้จะมี7แต้มแล้วถ้าเดนมาร์กแพ้เนี่ยมี7แต้มเท่ากันต่างที่ประตูได้เสียไปลุ้นกันนัดสุดท้ายนะครับ เพราะงั้นผมมองว่าคู่ระหว่างสวิตกับเซอร์เบียจะเป็นเกมที่เปิดจะไม่มีใครเหยาะแหยะจะไม่มีใครดึงเกมอ่ะ ไม่รู้จะดึงไปเพื่ออะไรสวิตก็ดึงไม่ไหวแล้ว ถ้ายังเล่นอย่างเงี้ยศรัทธาแฟนบอลก็หมดในขณะที่เซอร์เบียเนี่ย มีจุดมุ่งหมายเดียวคือต้องชนะก็ต้องแลกอ่ะ เพราะงั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าเป็นเกมเปิด พอเป็นเกมเปิดเนี่ย ผมยังมองว่า นักเตะสวิตเนี่ยมันได้เล่นในลีกใหญ่ๆด้วยแล้วก็ ความสามารถเฉพาะตัวมันโอเคนะสวิตจริงๆอ่ะ <laughs> มันมาน่าเกลียดทัวร์นาเมนต์นี้แหละนะครับ เพราะงั้นคู่นี้ผมชอบสวิตนะครับผมชอบสวิต แล้วก็ ราคาที่เลือกเหรอถ้าถามผมอ่ะ อยู่ได้หมดแหละแต่ถ้า เลือกได้ก็อยู่ที่ครึ่งลูกบวก10ครึ่งลูกได้8นะตอนเนี้ยนะครับ เนี่ยอันเนี้ยเต็งนะ เต็งก่อน ต่อสวิตนะครับ ผมขออยู่ที่ครึ่งลูกได้8นะ ครึ่งลูกได้8นะครับ ในขณะที่ผม พิจารณาว่าเกมมันเปิดอะนะเกมมันเปิด แล้วก็ เชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะ ไม่ใช่สกอร์ต่ำนะ <laughs> ผมมองว่ามันไม่ใช่สกอร์ต่ำนะแล้วก็ จะเห็นว่าคู่นี้เจอกันเนี่ยมันค่อนข้างมีสกอร์แล้วก็ ออกสูงทั้ง3เกมที่เจอกันคือมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเลยนะครับเห็นเนี่ยเห็นนะ เห็นเลยนะ และถ้าไปดูผลงานของทั้งคู่อ่ะ ดูดิ ทั้งสวิตทั้งเซอร์เบียเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ออกสูงแรกด้วยนะครับมันก็ออกสูงแรกด้วยเพราะงั้นคู่นี้ ผมขอมองไปที่บอลสกอร์อีกหนึ่งทัศนะนะครับผมมองว่า บอลสกอร์เนี่ย ผมว่ามีโอกาสที่จะออกศูนย์แรกเพราะว่ามันแลกกันอ่ะมันเกมมันเปิดอ่ะนะครับเพราะงั้นเนี่ย ราคาณตอนนี้เหรอ เปิดมาลูก-5แล้วนะครับเปิดมาลูก-5แล้วแต่ผมก็มองว่าน่าอยู่นะ น่าอยู่นะ รอเวลาหน่อยก็ได้นะครับคู่นี้ กดไปที่ครึ่งควบนะครับ กับครึ่งลูกอะ ลูกหนึ่งทิ้งไปเลยนะครับ คือถ้ามึงยิงเร็วก็ปล่อยมันไป ซื้อกับเวลานะครับ เนี่ยบอลสกอร์ตรงเนี้ย แล้วก็ ในครึ่งเวลาหลังอะถ้าครึ่งแรกไม่มา ผมก็ยังมองว่าสมควรย้ำหลังทันทีอะ คู่เนี้ย ยังไงเกมมันก็เปิดนะครับ ยิ่งครึ่งแรกเสมอ 0-0 ครึ่งหลังมันยิ่งใส่กันนัวแน่ๆนะครับ ทั้งคู่อะนะ ครึ่งหลังเนี่ยผมมองว่าอย่างแพงสุดเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณลูกเดียวเองนะ ลูกอะให้แพงสุดก็ลูกควบนะครับ กับ1ลูกอะก็กดได้เลยอะผมมองว่านะ คู่นี้น่าจะมีสกอร์ไม่น่าจะจบ 0-0 นะ ผมมองว่าไม่น่าจะจบ 0-0 นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคู่สวิตก็ซื้อใจสวิตท่าเดียวเลยครับว่า จะยิงแล้วก็จะสูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ชอบเหมือนก็ตามมาชอบต่างก็สวนไปไม่ชอบก็ข้ามนะครับมีอยู่เท่านี้นะครับ ส่วนท่านไหนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ถ้าคิดว่าช่องผมมีเนื้อหาที่พอจะให้ท่านได้ติดตามเนี่ยก็รบกวนช่วยกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่เป็นขาประจำกันอยู่แล้วเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะให้หน่อยเนาะ ถ้ามีอะไรอยากพูดคุยก็สามารถ คอมเมนต์มาได้ที่หน้าช่องนะครับนะ ส่วนท่านไหนที่ต้องการรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนมูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะประมาณนี้นะครับส่วนท่านไหนไม่สะดวกพิมพ์ต้องการสแกน QR Code Line ก็อยู่ที่หน้าช่องในแถบชุมชนในโพสต์ต่างๆผมแปะรูป QR Code Line ไว้ให้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูอีกทีผมมองว่าวันนี้ บอลสกอร์สูงอ่ะน่าสนใจหลายคู่ <laughs> นะอ่ะประมาณนี้นะครับโชคดีทุกท่านครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ